สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Handmade by Bow นะคะ วันนี้เราจะมาพับดอก พับเหรียญโปรยทานนะคะ ในรูปแบบนี้ก็คือดอกคาร์เนชั่น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ริบบิ้นนะคะ ส่วนตัวจะใช้เป็นของตรา TW เป็นแบบ กากเพชรใสนะคะ แบบนี้ สั่งซื้อได้ที่แอปส้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ริบบิ้นความยาวเราจะใช้ 40 เซนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตัดปลายให้แหลม ทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วเราก็มาพับด้านหนึ่งเข้ามา แบบนี้ พับเข้ามา 10 เซนนะคะ ให้ได้ 10 เซน แล้วเราก็มาเริ่มฐานสีกันเลย เอาเส้นสั้นขึ้นด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เหรียญ พับ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับ สอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำเส้นนี้ก่อน เส้นด้านบนก่อนนะคะ จับริบบิ้นหักไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ม้วน เข้า ให้ได้เป็นลักษณะนี้ ให้เป็น กรวยลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสอดเข้าตรงช่องด้านข้างนี้ เราจะใช้นิ้วชี้ กดให้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึง ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ จับหักไปด้านหลัง แล้วก็หมุนเข้าหนึ่งรอบ ให้ได้เป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็สอด ค่อยๆดึงนะคะ ให้ได้แบบนี้ ทำให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกลีบ เกสรด้านในนะคะ จับ แบบนี้ เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 แล้วก็เส้นที่4 จับเรียงมาเลยนะคะ ทำเหมือนดอกกุหลาบเลย แล้วเราก็หมุน หมุนให้ได้รอบหนึ่งพอนะคะ แล้วก็จับหมุน ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บริบบิ้นจับออกมา1เส้น จับแบบนี้แล้วก็ ม้วนเข้าด้านใน1รอบ แบบนี้ให้ได้เป็นกลวยนะคะ แล้วก็สอดเลย เราก็ค่อยๆดึงให้ได้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทีหลัง เส้นถัดมา หมุนเข้าด้านใน1รอบ แบบนี้เราก็สอด เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆจัดนะคะ เอาตามที่เราพอใจได้เลย อยากได้แบบแหลมแบบ ยังไงก็ตามที่เราสะดวกเลย ค่อยๆจัดค่อยๆดึงไป ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราทำ เส้นนี้นะคะ จับหักไปด้านหลัง เราจะ เอาสอดเข้าตรงระหว่าง สองกลีบนี้นะคะ คือตรงนี้ เข้าไประหว่างกลาง ก็จับหมุนหนึ่งรอบเหมือนเดิมค่ะ เป็นให้มันเป็นกลวย แบบนี้ แล้วเราก็จะสอดเข้าตรงข้างหลังตรงกลีบนี้นะคะ คือตรงนี้ มันจะสอดยากนิดนึง เราก็ใช้แหนบ ช่วยนะคะ ก็ค่อยๆดึงเหมือนเดิม จัด ให้ได้กลีบแบบนี้ ค่อยๆดึง เส้นถัดมาจับหักไปด้านหลัง แล้วก็ สอดใส่ ช่องนี้ แล้วก็หมุน หนึ่งรอบ ค่อยๆจัดค่อยๆดึงนะคะ หักไปด้านหลัง ก็สอดเข้าตรงช่องนี้ ก็หมุนเข้าหนึ่งครั้ง แล้วเราก็สอด เส้นสุดท้ายหักไปด้านหลัง หมุนเข้าหนึ่งรอบ แล้วเราก็สอด แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูกันจัดกลีบให้เท่าๆกัน ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้ง เราก็จะได้แล้วนะคะ ดอกคาร์เนชั่นง่ายๆ แบบนี้ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ